สวัสดีครับผมช.ช้างแทรกเตอร์นะครับวันนี้พามาดู แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ คันนี้ผมบอกราคากันเลยครับ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน รวมแวตรวมส่งนะครับเล่มทะเบียน มือเดียวป้ายแดงนะครับคันนี้รถปีหกสี่รถอายุไม่เยอะนะครับ ก็ใครหาอยู่ลองเข้ามาดูได้สำหรับลูกค้าที่หารถมือสองราคาสภาพใกล้เคียงมือหนึ่งแต่ราคาถูกเป็นราคามือสองคันนี้เลยนะครับประหยัดไปกว่า ห้าแสน บาทห่างจากป้ายแดงนะนะครับได้อุปกรณ์สองชิ้นแล้วก็มีการ์ดกันไฟหน้าให้ด้วยนะครับไปพาดูกัน นะครับเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์โดนสีเดิมแท้นะครับมีพ่นล้อกับใบมีดอย่างเดียวเพื่อความสวยงามนะครับแต่งเฉยๆนะครับแล้วก็ของเหลว ก็จะมีเป็นน้ำมันไฮดรอลิกกรองน้ำมันไฮดรอลิกน้ำมันเครื่องกรองน้ำมันเครื่องน้ำมันคันหน้าผมเดี๋ยวผมถ่ายให้ใหม่หมดแล้วก็ส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์สี่สูบตัวนี้ที่นิยมเพราะว่าเป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะครับที่ลูกค้าชอบก็คือเครื่องยนต์สี่สูบแล้วก็ เป็นขนาดกลางๆใช้งานได้ดีนะครับรับจ้างได้ใช้งานส่วนตัวได้คือลงไร่อเนกประสงค์ได้หมดเลยตัดหญ้าไถนาไถไร่ได้จบนะครับ นี่ครับหน้าจอนี่ติดครบนะครับแล้วก็ระบบไฟติดครบแต่ติดครบทุกอย่างติดครบนะครับคลัตช์เดิมไม่เคยตัดนะครับรถใช้งานน้อยนะครับคันนี้ นี่ครับคลัตช์เดิมไม่เคยตัดนะครับสามแปดห้านะครับสามแสนแปดหมื่นห้าพันบาทรวมแวตเรียบร้อยนะครับผมเป็นบริษัท ราคารวมแวตนะครับรวมส่งให้เรียบร้อยครับใบ ใบผ่านหกใบอ่ะช่างเปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้วนะครับคันนี้ผมกำไรโคตรบางเลยผมบอกเลยนะเก็บงานให้เนี่ย ก็จะมีใบผ่านในหนึ่งสองสามสี่ห้าหกใบนะราคาหมื่นนะครับ เกือบหมื่นอ่ะแล้วรวมค่าแรงก็มีหมื่นนะครับมีหมื่นแน่นะครับหมื่นนิดหน่อยนะครับ เก็บงานไปก็จะมีน้ำมันไฮดรอลิกของเหลวเนี่ยห้าพันมีแน่หมื่นห้านะครับจะส่งให้ฟรีอีกทั่วประเทศไทยอยู่อีสานอยู่ใต้อยู่เหนือผมส่งหมดนะครับ นี่ครับใบฐานใช้เป็นของใหม่หมดเลยนะครับของดีด้วยหนาเลยครับ ใช้งานยาวๆเลยครับ เราก็เช็คให้ครับอาจจะระบีให้เปลี่ยนน็อตให้เรียบร้อยครับนี่ตรงนี้ไม่มีสึกนะครับพี่ๆนะครับดูไล่พาดูเลยนะ นี่ครับตรงเกียร์ดินออกนี่ ชิดหมดนะครับปกติหมดเลยนะครับปกติหมดแล้วก็ลื่นมากนะครับ นี่ครับอาจจะระบีให้เรียบร้อยครับได้อุปกรณ์สองชิ้นก็จะมีเป็นใบมีดหน้ากับหางพวนนะครับหาง ส่วนขาล่างก็ไม่มีรั่วซึมนะแต่ที่ปรับผมเบิกแท้ให้ใหม่หมดแล้วนะครับตัวปรับโซ่อะไรก็โอเคหมดนะครับใหม่หมด หางนี่ยกค้างนี่ไม่มีกระตุกนะระบบไฮดรอลิกดีมากครับ เก็บงานหมดแล้วนะครับเช็คระบบพร้อมใช้นะครับ คันนี้ขายราคาเบาๆเลยที่อื่นขายสี่แสนขึ้นผมขายสาม สามแปดห้าลดได้นิดเดียวนะครับผมบอกลดได้นิดเดียวนะครับลดได้นิดเดียวเพราะรถสภาพก็สีเดิมแท้หมดเลยนะครับเบาะเดิมทุกอย่างเดิมนะครับพาดูเลยเนี่ย นะครับรายละเอียดต่างๆเดิมหมดนะครับตัวนี้เป็นตัว เค เอส ตัวสุดท้ายก่อนขึ้นตัวใหม่ล่าสุดนะตัวปีหกสี่นะครับหายาก ราคาสามแปดห้ารวมส่งรวมทุกอย่างหมดแล้วครับนี่ ก็ลองดูได้นะครับพี่ๆที่หารถใช้งานนะครับเหมาะมากครับเครื่องเดิมปั๊มเดิมหมดเลยเดี๋ยวพายกกาดดูเครื่องกันหน่อยนะครับ พายกกาดดูเครื่องหน่อย นี่ครับเครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์สี่สูบแบบที่ผมบอกที่ลูกค้าชอบใช้ว่าเป็นเครื่องยนต์สี่สูบ แรงเขาดีครับคันนี้ก็จะดันดินไถที่อะไรอย่างเงี้ยคือราคาย่อมแล้วก็สามารถทำงานได้เท่ารถใหญ่นะครับ นี่ครับ ดำๆแห้งๆเลยครับดูจุด mark สติ๊กเกอร์อะไรอยู่ครบคานหน้าเดิมนะครับ นี่ครับลูกหมากนี่เก็บให้ใหม่หมดแล้วนะเก็บแน่นให้ใหม่หมดเลยลูกหมากแล้วก็น้ำมันไฮดรอลิกซีลล้อนะครับเรื่องปกตินะ คือเก็บงานนี้คือเรื่องปกติของรถพวกนี้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าอะไรผมเบิกแท้หมดแล้วก็ทำโดยช่างของชอช้างแทรกเตอร์เองมีประสบการณ์แน่นอนนะครับยังไงก็จบนะครับ ก็คือดีกว่าไม่เช็คอะไรเลยนะครับผมเก็บงานให้ก็คือกระจุกกระจิกเนี่ยมีสองหมื่นอ่ะคันนี้นะครับเห็นผ่านๆอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือราคานี้คือเก็บงานแล้วอะไรแล้วก็คือเอาไปถึงก็เติมน้ำมันดีเซลเต็มถังก็ซัดงานได้เลยนะครับนี่ครับเวลาเปิดกาดก็จะเกิดประมาณนี้นะ เฉพาะกาดตัวนี้ถ้าซื้อศูนย์นะมีเจ็ดพันนะเนี่ยครับเจ็ดพันแน่นอนครับตัวกาดกันเนี่ยแต่ถ้าไม่มีอ่ะเวลาดันนะมันจะ อ่าเราต้องระวังไฟหน้าครับก็คือไม้มือจะแทงแต่ถ้ามีตัวนี้คือลูกค้าซัดได้เลยยังไงก็ไม่ไม่โดนไฟหน้าไม่โดนกระจังแน่นอนเพราะมันผ่านยากครับมันเป็นเหล็ก เนี่ยมันเป็นเหล็กกันอย่างดีครับสวย เครื่องเดิมปั๊มเดิมครับเครื่องไม่เคยแกะเลยเพราะรถไถส่วนใหญ่มันก็นี่ครับเครื่องเป็นสี่สูบอยู่แล้วไม่ค่อยได้แกะแล้วครับ เดิมๆครับพาดู แล้วก็ตัวสายพานนี่เป็นมิตซูที่ได้เป็นสายพานแท้ศูนย์นะครับน่าเป็นสายพานแท้ศูนย์เลยนะครับ โซ่ทรงเอวสวยนะครับ นี่โซ่ทรงเอวสวยเดี๋ยวพาดูทรงรถกันนะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี รีวิวแบบชัดเจนเล่าให้ฟังเลย แล้วตัดสินใจดูนะครับผมพูดจริงทำจริงนะครับเก็บงานตรงไหนอะไรไม่ดีบอกหมดนะครับ คันนี้เป็นรถเดิมรถเดิมนะครับรถเดิม สีเดิมนะครับสีตัวเดิมเก็บงานแล้วนะครับ เช็คถ่ายของเหลวเรียบร้อยนะครับของเหลวก็มี ห้าพัน แน่นอนว่าน้ำมันลิตรก็ถังละ สองพัน แล้วใช้ไปสองถังนะครับ สี่พัน ไส้กรองอีกนะครับ เกือบห้าร้อยน้ำมันเครื่องพันหนึ่งกองอีกมี ห้าพัน กว่านะครับแล้วก็ส่งฟรีนะครับ นี่ใครหาห้าสิบ เอส พี ครับช่วงนี้กำลังนิยมมากๆนะครับลองเข้ามาดูได้ครับที่ชจกชช้างแทรกเตอร์นครปฐมเดี๋ยวผมลงเบอร์โทรไว้ด้านล่างในคลิป ส่วนคลิปการทำงานเดี๋ยวช้างลงมาให้นะครับอันนี้จะเป็นคลิปที่อารีวิวไปก่อนนะครับ ด้านหลังก็จะมีคลิปทำงานให้ดูนะครับเดี๋ยวขับโชว์ให้ดู เฉพาะใบมีดหกใบนี้ที่ผมเปลี่ยนให้นะ ใบขนาดยี่สิบสี่วิตเอ้ยนี่ยี่สิบสี่ฟุตหกใบก็คือ เป็นหมื่นนะครับ ไอ้ยี่สิบสี่ใบยี่สิบสี่นิ้วเนี่ยถ้าเป็นรถพวก เอ็ม อ่ะมันก็จะยี่สิบสี่นิ้วครับแต่มันจะมีเจ็ดใบคือจะยาวขึ้นตัวนี้ใช้ผ่านยี่สิบสี่ก็คือผ่านใหญ่เลยแต่ใช้หกใบก็คือตามขนาดรถห้าสิบแรงนะครับ ถ้าผ่านในเท่าตัวรถใหญ่เลยนะครับเท่าตัวรถแบบหกสิบเจ็ดสิบแรงนะครับเจ็ด เป็นยี่สิบสี่นิ้วเท่ากันนะครับนี่ประมาณนี้เลยครับสนใจลองเข้ามาดูได้นะครับที่ชอช้างแทรกเตอร์นะครับ โอนมัดจำมาได้นะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับยังไงฝากติดตามชอช้างแทรกเตอร์ด้วยครับสวัสดีครับ มาดูเนี่ยครับ อ่า ปกตินะ ไม่หนักนะปกติ ปกติ อ๋อ ปกติ